สวัสดีค่ะ วางไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อกันที่ชาวราศีกันย์แม่ธาตุดินไม่ใช่สิ ธาตุดิน นะ ราศีกันย์นะคะ ดวงดาวที่ย้ายก็คือ ดาวอังคารวันที่ 4 ธันวาค่ะ ดาวอังคารดาวตัวแทนของมรณะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสิ่งเก่าเข้าสู่สิ่งใหม่นะคะ ระวังความเจ็บป่วยด้วยนะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสัจชะเพื่อนเก่านะ เรื่องเก่าๆค่ะ มีดาวอาทิตย์วินาศนะห่างไกลจบสิ้นไปแล้วไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนนะคะ อาทิตย์กับอังคารมาเจอกันในเรือนสัจชะเพื่อนเก่าค่ะ สัจชะก็รวมหมายถึง เพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติการเดินทาง ออนไลน์นะการขีดเขียนติดต่อ จดหมายนะคะการสื่อสาร การค้าออนไลน์ค่ะ วันที่ 4 ธันวาดาวพุธนะคะก็ย้ายเช่นกันดาวพุธไปอยู่ในเรือนพันธุ ความผูกพันครอบครัว อสังหา ดาวพุธพูดคุยขีดเขียนดาวพุธก็คือดาวตัวแทนของตนเองนั่นแหละนะชาวราศีกัน และเป็นดาวพุธกัมมะนะกัมมะอาชีพ ปัจจุบันกรรมนะคะกัมมะอาชีพนั้นก็มีดาวเกตตัวกระตุ้นกองเชียร์อยู่ กระตุ้นในเรื่องของความคิดการงาน จะทำให้ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะ การงานอาชีพและ ความคิดคำพูดการกระทำนะคะดาวเกตกระตุ้น วันที่ 3 ธันวาดาวศุกร์ก็ย้ายไปอยู่ในเรือนปุตตะค่ะการลงทุนสิ่งใหม่ๆ ความรักใคร่ การเสี่ยงความร่าเริงรื่นเริงความบันเทิงหรรษาก็เกี่ยวข้องกับคนอ่อนวัยกว่า ดาวศุกร์มาจากสุภะความสุขความรุ่งเรือง ไม่ค่อยสุขเท่าไหร่นะเพราะว่า มีดาวราหูอริ มาก่อกวนค่ะ อุปสรรคปัญหา ก็ เกี่ยวข้องกับ การเงินด้วยนะการเงินได้มา จากสิ่งเก่าๆด้วยสุขเข้าเสาแทรกนะการเงินก็ได้ มา จากการลงทุนค่ะ ลองทำในสิ่งใหม่ๆดูค่ะ ดาวศุกร์ความสุขความรุ่งเรืองได้รับความสำเร็จ จาก การที่มีหลักแหล่งที่ทำกินเป็นของตนเองด้วยนะในการที่ตนเอง ไปเกี่ยวข้องกับพันธุนะคะอสังหาค่ะ แล้วได้ทำการงานด้วย การที่มีคู่ค้า ด้วยประสบการณ์ของตนเองค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ สถานการณ์โดยภาพรวมนะคะของชาวราศีกันย์นะคะคนโสดและคนมีประเด็นอันนี้ก็ไปส่องใครหนอ ไปส่องเพื่อนเก่าค่ะคนอ่อนวัยกว่าบุตรหลานบริวาร ไปส่องเขาทำไมนะ ไปส่องแล้วก็ทำให้ตาเจ็บนะ ปวดกระบอกตาเปล่าๆนะ ไปเกี่ยวข้องกับบริวารนะคะปุตตะนะ เกี่ยวข้องแล้วก็ ทำให้การติดต่อค้าขายลดน้อยลงนะ ไปมุ่งมั่น คิดได้เริ่มสร้างสรรค์และลงมือทำดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือตัวตนของตนเองเลยกรรมอาชีพ The Magician ปาฏิหาริย์ปรากฏคิดแล้วลงมือทำค่ะ ติดต่อนี่สามารถพูดได้หลายภาษานะคะดาวพุธตนเองไปอยู่ในเรือนพันธุนะทำงานมั่นคงค่ะจักรพรรดิปรากฏความมั่นคงปรากฏนะ ก็ได้มีมรดกตกทอดของตนเอง อันนี้ได้ไปศึกษาเรียนรู้ นะ ที่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลก็ได้มรดกมานะคะนี่พระมรณะมรดกนะเดินทางหลายถิ่นที่เลยค่ะ เป็นพ่อพี่เพื่อนเนี่ยนะ และดาวอังคารสัจจะเดินทางค้าขายมามากมายนะคะ อาทิตย์วินาศ ทำงานนี่ก็ได้ ทำตามลำพังนะ ดูแลปกครองบริหารการงานนี้ด้วยตนเองเลย แต่กลางค่ำกลางคืนนี้ ก็ ดู ซีรีส์มากเกินไประวังสายตานะ ที่มีปัญหานะมายาวนานเนี่ยมีพลังในการงานเนี่ยพ่อพี่เพื่อนนี่ก็เกี่ยวข้องกับปุตตะบุตรหลานบริวารคนใกล้นะคะ เกี่ยวข้องกับ การเงินค่ะ การเงินการค้าใกล้ๆนี่ได้จากงานออนไลน์ดีมากเลยค่ะ แต่ที่อุปสรรคปัญหาที่มี นะไปเจอคู่คนไกลคนอ่อนวัยกว่า ไม่ต้องไปส่งแล้วค่ะเอาพลังของเรานี่ไปทำการค้าดีกว่านะคะ คนโสดค่ะ ท่านสวเนี่ยนะ The Hermit ตัวแทนของชาวราศีกันเองเลยผู้เชี่ยวชาญแตกฉานในงาน เป็นหมอยาเป็นแพทย์ค่ะแตกฉานในงานเก่าแก่ สืบทอดมาจากโบราณโบราณก็สืบทอดต่อ คนโสดนี้ ก็มีการเงินดีอยู่แล้ว ชาติตระกูลร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีพลังต่อไปก็นำปัญญาของตนเองกรรมอาชีพนี่ก็เป็น ครูนะคะเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาการงานแตกฉานขยายผลออกไปทำงานเก่าค่ะสู้จนหยดสุดท้ายไม่กัดไม่ปล่อยอะไรนะคะก็มีการเงินลาภผลมากระดุมพระ ก็รุ่งเรืองเลยนะคะ ก็ได้ มาจาก การที่ ตนเองลงทุนเนี่ยงานนี้ก็ได้ทำ เงียบวังเวงวิเวกวิเวโหนี่นะก็มีการเงินเข้ามา work from home ดีค่ะ ก็สิ่งเก่าๆก็ยังคิดอยู่ฝังใจนะ ไปเกี่ยวข้องกับ นะ การเงินค่ะ การเงินที่ตนเองเก็บออมไว้นี่ มันหายไปอะนะ ก็ ไม่ต้องวิตกกังวลค่ะหาได้ค่ะจากสติปัญญาความรู้ค่ะมีให้เก็บออม ในฐานะเรื่องความรักของคนโสดนะโสดมายาวนานก็ ใช้มุมสงบของตนเองนะโสดสันโดษเนี่ยก็บริหารจัดการงานขยายผลออกไปค่ะก็จะมีการเงินเข้ามานะเป็นคนที่มีสิ่งล้ำค่าติดตัวก็คือวิชาความรู้เพื่อการงานค่ะ มีโรงงานของตนเองเลยค่ะ คนโสดนะคะก็ไปเกี่ยวข้องกับคนไกลค่ะเนี่ย ไปเจอคนไกลนะคนร่าเริงสดใส ใช้ชีวิตในแต่ละวันนะเขาก็ขยันในงานนะคนไกลเนี่ย แต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมกินดื่มสังสรรค์หันษาเป็นมนุษย์เจ้าสำราญนะคนโสดไปเจอคนไกลฮะ ถ้าจะเก็บกอดไว้เหนียวแน่น ก็ ไปทำงานดีกว่านะอันนี้ผูกพันกัน นะปรารถนา จะมาร่วมใช้ชีวิตเป็นครอบครัวเดียวกันนะคนโสด ปัตตนิดาวพฤหัสนะเพศตรงข้ามคนรักคู่ครองอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะ ผูกพันกันค่ะ ดาวพุธไปอยู่ในเรือนพันธุนะผูกพันเหมือนครอบครัวเดียวกันนะ ปรารถนานะแต่ คนโสดคนไกลเนี่ยเขา วัยแตกต่างกันนะผู้ใหญ่กับผู้น้อยค่ะ ก็ ไปใช้สติปัญญาความรู้ของตนเองที่มั่นคงนะชอบบนชอบซ้อน งานประจำงานรูทีนค่ะโชคดีจากงานนี้ค่ะทำจนวัยเกษียณเลยนะคะท่าน คนโสดนะ นะ ไปเจอคู่คนรักที่วัยแตกต่างกันมากนะคะ ผู้ใหญ่กับเด็กค่ะก็ ขยันหาเงินก็จะได้เงินนะผลประโยชน์รายได้การเงินนี้ ได้ จากการลงทุน กับสิ่งเก่าๆนะ จากสติปัญญาความรู้นะคะ มีความสุขุมรอบคอบค่ะเป็นผู้ใหญ่ดีค่ะ กับการบริหารจัดการงานรับผิดชอบหน้าที่ของตนเอง คนมีประเด็นนะคะ เดินทางมาหลายถิ่นที่เลยค่ะ สุภะเดินทางต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลชีพจรลงเท้าเดินไปหลายถิ่นที่เลยค่ะ เหน็ดเหนื่อย มายาวนานก็สบายบ้างแล้ว แต่ก็ บางครั้งก็ความคิดนะ ไม่สามารถ นะหยุดความคิดได้ ก็ไปคิดถึงนะคนอ่อนวัยกว่าเข้าไปแล้วไปรับไม่กลับมาค่ะ เจอคนในฝันค่ะ คนอ่อนวัยกว่าค่ะ ไปเจอคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะ The Love เจอกันเพื่อนร่วมงานกับกัมมะ เคยร่วมงานกันมาเก่าก่อนนะคะ เมื่อไรที่อ่อนไหวและไหวหวั่นนะก็ ดูหนังฟังเพลงไปทีไรก็คิดไปไกลคิดถึงคนไกลคนรักนี่นะ ผูกพันกันมาก่อนนะ หวังว่า จะมาร่วมงานกันนะ The Love กรรมอาชีพงานศิลปะเป็นศิลปินนะ คนมีประเด็นนี้ไปเจอคนสวยคนหล่อตนเองก็สวยหล่อไม่น้อยนะ มาเจอกันแล้ว ขัดแย้งกันนะคะ ไม่สามารถพึ่งพา คนอ่อนวัยกว่านะ คนในฝันนะเนาะ ก็พึ่งตนเองนะดาวพุธกรรมะดาวพุธพันธุ นะดูแลเอาใจใส่หัวใจของตนเองนะ อันนี้ รักด้วย อารมณ์เนาะหวั่นไหวละไหวหวั่นนะ คำแนะนำให้กับคนโสดนะคะ ไม่ใช่สิคนมีประเด็นนะยอมแพ้แล้วค่ะ ยอมแพ้คนคนนี้ คนรักคนนี้ที่ห่างไกลไปแล้ว ยอมแพ้ยังไงก็ส่องต่อไปแล้วนะส่องไปแล้วก็เจ็บ เจ็บด้วยคอมเมนต์เม้นหน้ามันไส้ด้วยนะ ก็ไปเจอเพื่อนรักคนรักคนไกล ที่ห่างไกลกันไปแล้วทะเลาะวิวาทกันในเรื่องของการเงินนะ ตนเองก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกระดุมพระการเงินไปอยู่ปุตตะปุตตะเริ่มลงทุนได้ อีกยาวนานเลยค่ะ 3 ธันวาคมนี้นะ รุ่งเรืองประสบความสำเร็จจากการเงินนะ ทั้งคนโสดและคนมีประเด็นนี้ได้ สิ่งล้ำค่าติดตัวมาก็คือสติปัญญาทำโรงงานใหญ่โตของตนเองได้ค่ะขยันในการงานนะ ขีดเขียนเก่งนะคะประสบความสำเร็จนะคะโชคดีจากความขยันนะขีดเขียนเก่งเป็นขาลุยค่ะ การงาน นี้ขยันก็มีเงินเข้ามาสม่ำเสมอการเงินฐานะมั่นคงนะคะแต่ในเรื่องของความรัก ก็ไปพบกับเพื่อนรักเพื่อนเก่านะ ทะเลาะเบาะแว้งกันนะ เลิกส่องได้ใจก็คลายหายทุกข์นะ อย่างน้อยก็ได้เป็นเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันนะ งานศิลปะค่ะ งานสอนงานสุขภาพ งานอาหารการกินนะเครื่องดื่มได้ค่ะ คำแนะนำนะคะ self belief เชื่อมั่นในตนอย่าขาดศรัทธานะคะ ยังมี สิ่งมากมายหลายๆอย่างนะต้องทำต่อไปค่ะ เชื่อมั่นในตนนะคะ มีความหวังมีกำลังใจนะคะคนโสด โสดมานาน ก็ ใช้ชีวิตสมถะนะ มีรายได้พอเพียง ก็มีมุมสงบสุขของตนเองนะคนมีประเด็น ก็ นะถ้าจะไล่ล่าความฝัน มันเหนื่อยนะ ไปเจอ อุปสรรคปัญหาอะไรนี่นะเจอคู่ที่ผูกพันกันเนี่ยคนทางไกลค่ะ ขัดแย้งกัน กับปัญหาทางด้าน การเงินค่ะ อดีต อย่าขัดศรัทธานะเชื่อมั่นในตนได้เรียนรู้ ว่าเรามีความหวังมีกำลังใจเพิ่มที่ตนเองปัจจุบันก็มี passion ค่ะมีแรงปรารถนา ดูหนังฟังเพลงร่าเริงสดใสนะคะ passion ค่ะ ทำงานศิลปะนะคะเป็นศิลปิน ทำสิ่งที่ให้ชีวิตบันเทิงรื่นรมนะคะ การเงินรายได้ก็อยู่ใน เรือนปุตตะนะทำสิ่งใหม่ๆลงทุนทำสิ่งใหม่ๆสิ่งเก่าๆก็ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หวานก็รีบ หวานก็อมนานๆนะขมก็ รีบกลืนลงไปนะ กับสิ่งเก่าๆค่ะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ค่ะ มีประสบการณ์นะหน้าท่านพี่เครียดหน้าแก่ขึ้นเยอะเลยนะ Forgiveness ให้อภัยค่ะคนที่เข้มแข็งเท่านั้นนะเป็นโอกาสที่โอกาสทองแล้วนะได้เรียนรู้อโหสิกรรม เรามาเรียนรู้จักกันก็ ไม่มีเหตุบังเอิญนะ เขาทำร้ายเราหรือเราทำร้ายเขาไม่เท่าเราทำร้ายตนเองนะถ้าเรายังเก็บกอดเอาไว้ กับบาดแผลนะ ทั้งที่บางครั้งก็ไม่น่าให้อภัยแต่คนที่เราควรให้อภัยก็คือตัวเรานะคะก็จะ คลายทุกข์ค่ะ Forgiveness.